สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดแล้วนะคะ โดยเราเรียนรู้มาถึงสระเอาะแล้วค่ะ สระเอาะนะคะ อ้าวก่อนที่เราจะไปรู้สระเอาะเนี่ย ก็เช่นเดิมค่ะ ครูมีนิทานมาเล่าให้นักเรียนฟัง โดยนิทานวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าอดทนเพราะกลัว นะคะ นักเรียนสามารถอ่านตามครูนะคะ จากเนื้อเรื่องในหน้าถัดไปได้เลย ลองฝึกอ่านนิทานดูนะคะ แล้วก็สังเกตด้วยค่ะว่ามันมีคำไหนที่เป็นสระเอาะ รวมทั้งฟังแล้วช่วยกันคิดวิเคราะห์จับใจความสำคัญของเรื่องด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ อ่าอีกครั้งนะคะ กลัว อดทนเพราะกลัว เรื่องก็มีว่าบนเกาะแห่งหนึ่ง วัวหนุ่มตัวหนึ่ง เดินลัดเลาะตามป่าละเมาะ มันเห็นสิงโตตัวหนึ่ง กำลังนอนอยู่ใต้ต้นเงาะ วัวส่งเสียงหัวเราะรั่น ด้วยความคึกคะนอง ทำให้สิงโตโมโห วัววิ่งหนีสิงโตเข้าไปในถ้ำเพื่อหลบภัย มันพบแพะหลายตัว อาศัยอยู่ในถ้ำ แพะไม่พอใจ จึงพากันพูดเยาะเย้ยและไล่ขวิดวัว ให้ออกจากถ้ำ วัวบอกกับพวกแพะว่า ฉันยอมทนเจ็บตัว ไม่ใช่เพราะกลัวพวกท่าน แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือสิงโตที่กำลังนอนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำ อีกทีนะคะ ลองอ่านคลอตามครูนะคะ และก็สังเกตให้ ให้ดีนะคะว่าคำสระเอาะมีคำไหนบ้างนะ บนเกาะแห่งหนึ่ง วัวหนุ่มตัวหนึ่ง เดินลัดเลาะตาม ป่าละเมาะ มันเห็นสิงโตตัวหนึ่ง กำลังนอนอยู่ใต้ต้นเงาะ วัวส่งเสียงหัวเราะลั่นด้วยความคึกคะนอง ทำให้สิงโตโมโห วัววิ่งหนีสิงโตเข้าไปในถ้ำเพื่อหลบภัย มันพบแพะหลายตัว อาศัยอยู่ในถ้ำ แพะไม่พอใจ จึงพากันพูดเยาะเย้ยและไล่ขวิดวัว ให้ออกจากถ้ำ วัวบอกกับพวกแพะว่า ฉันยอมทนเจ็บตัว ไม่ใช่เพราะกลัวพวกท่าน แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุด คือสิงโตที่กำลัง นอนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำ นะคะเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้นะคะเป็นเรื่องสั้นๆของสัตว์ สามชนิดด้วยกันอ้าวอย่างแรกเลยค่ะ เรามาดูนะคะ อ่าใครสังเกตเห็นแบบครูบ้างคำว่าเกาะนะคะกออเกาะ คำว่า ลัดเลาะนะคะคำว่าเลาะนั่นเองนะคะคำว่าเลาะ ต่อไปคำว่าป่าละเมาะนะคะคำว่าละเมาะนี่นะคะสระอนะคะ มันเห็นสิงโตตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่ใต้ต้น เงาะงอออกเงาะนะคะ วัวส่งเสียงหัวเราะนะคะรอออกเราะ ลั่นด้วยความคึกคะนอง ทำให้สิงโตโมโห วัววิ่งหนีสิงโตเข้าไปในถ้ำเพื่อหลบภัยพบแพะอยู่ในถ้ำหลายตัวแพะไม่พอใจพากันพูด เยาะเย้ยนะคะเยาะเยาะ และไล่ขวิดวัวให้ออกจากถ้ำวัวบอกกับพวกแพะว่าฉันยอมทนเจ็บตัวไม่ใช่เพราะกลัวพวกท่านคำว่าเพราะนะคะพอรออเพราะ แต่ที่ฉันกลัวที่สุดคือสิงโตที่กำลังนอนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำนะคะโอ้สระอมีหลายคำเลยนะคะอ่ะเราไปดูคำถามค่ะ อ่ะมาถึงคำถามค่ะถ้านักเรียนนะคะเป็นแพะป่า เมื่อรู้ว่าสิงโตอยู่หน้าถ้ำ จะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ถ้าเป็นแพะป่าเมื่อรู้ว่าสิงโตอยู่หน้าถ้ำจะทำอย่างไรดีเนาะอ่ะ สามารถตอบได้หลากหลายคำตอบนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกเลยแต่ก็สำหรับครูนะครูจะตอบแบบ ความคิดครูก่อนเลยนะ สำหรับครูนะคะครูก็จะอดทนอยู่ในถ้ำก่อน อดทนอยู่ในถ้ำให้นานที่สุดเลย แล้วก็ให้เจ้าวัวอยู่ด้วยนะเพราะสงสารนะคะจะไม่ขับไล่วัวออกไปไหนหรอกสงสารมันถ้ำก็อยู่ด้วยกันก่อนไม่เป็นไรหรอกอดทนแป๊บนึงนะคะ อดทนอยู่ในถ้ำให้นานที่สุดอยู่นิ่งๆอยู่ในถ้ำให้นานที่สุดเพราะครูเชื่อว่าสิงโตมันเฝ้าอยู่หน้าถ้ำมันคงไม่เฝ้านานนักหรอก มันก็คงมีเวลาของมันนะคะมันอาจจะหิวมากจนมันจะต้องไปหาอาหารที่อื่นนะคะมันก็อาจจะ อยู่สักพักนึงแล้วก็ออกจากหน้าถ้ำไปเราก็ต้องอดทนอดทนเหมือนวัวนะคะวัวมันเข้ามามันถึงโดนแพะป่าขวิดยังไงมันก็ไม่ออกเพราะมันอดทนเพราะก็เกิดออกไปมันก็รู้ตัวว่ามันสู้สิงโตไม่ได้สิงโตอาจจะมันเอามันไปกิน แพะป่าก็ต้องทำแบบนั้นแหละค่ะก็ต้องอดทนเหมือนวัวอดทนอยู่ในนั้นไปสักครู่นึงนะคะเผื่อสิงโตมันจะหนีไป เออเผื่อสิงโตมันไม่ได้หนีหรอกมันหิวมันอาจจะไปหากินที่อื่น แต่ถ้าเกิดอยู่นาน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 เป็นคืนละ เราก็คงไม่ไหวนะ แพะก็ต้องออกไปหาอาหารกินใช่ไหม ถ้าเกิดมันอยู่เป็นคืนเป็นวันมันไม่ไปละทีนี้ครูจะต้องมาประชุมกับ บรรดาเพื่อนแพะแล้วก็วัวที่อยู่ในถ้ำตัวหนึ่งด้วยกันละก็จะต้องหาหนทาง อาจจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะ แพะกับวัวนี่ต้องร่วมมือร่วมใจกันมีกี่ตัวก็ต้องสามัคคีกันละทีเนี้ย ต่อสู้ขับไล่เจ้าสิงโตไปให้พ้น แพะมีหลายตัวไงคะวัวก็ตัวใหญ่ไม่แพ้สิงโตเหมือนกันนะก็อาจจะช่วยกันขวิด เพราะแพะเนี่ยมันมีเขานะแพะป่าเนี่ย วัวมันก็มีเขานะเราอาจจะช่วยกันขวิด รวมตัวกันแล้วช่วยกันขวิดไล่สิงโตไปก็ได้นะถ้าเกิดเราอดทนจนถึงที่สุดแล้วเราก็ต้องสู้นะคะอ้าวแล้วคนอื่นล่ะคะนักเรียนคนอื่นมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถตอบความคิดเห็นของตัวเองได้เลยมันไม่มีผิดไม่มีถูกก็ขอให้แก้ปัญหาโดยใช้วิจารณญาณใช้สตินะคะเหมือนการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้สติในการแก้ปัญหาเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นความรู้เรื่องสระเอาะกันละค่ะสระเอาะลองพูดตามนะคะเอาะ เอาะ เอาะเป็นสระเสียง สั้นนะคะเป็นสระเสียงสั้นนักเรียนลองออกเสียงดีๆอีกทีนึงเอาะ เอาะนะคะเสียงมันหยุดเลยนะคะเขาเรียกว่าสระเสียงสั้น สระเอาะนะคะก็จะประกอบด้วย สระเอ นะคะอยู่ข้างหน้า และมีสระอากับสระอาอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นเช่นคำว่าเกาะ กออเกาะนะคะก็มีกอไก่อยู่ตรงกลางใช่ไหมสระเอมันต้องอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะแล้วก็มีสระอา กับสระอะอยู่ด้านหลังนะคะกอออกเกาะ คำสระอนะคะ คำที่มีสระอเสียงมันสั้นนะคะแล้ว ไม่มีตัวสะกดค่ะมักไม่มีตัวสะกดเลยสักคำหนึ่งนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นคำมาตรากอกาคือมีพยัญชนะต้นกับสระเท่านั้นค่ะไม่นิยมมี มีตัวสะกดนะและแม้กระทั่งไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาก็แทบจะไม่มีเลยลูกมีอยู่คำหนึ่งค่ะไปดูคำไหนคะที่พิเศษมากๆเลยนะคะนักเรียนจดจำไว้นะ ค่ะมีคำนี้ค่ะหานักเรียนดูนะกอออกเกาะเกาะไม้โทก็ กอออกเกาะเกาะไม้โทก็ เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นหรอกเพราะเวลาเขียนมันไม่ได้เขียนแบบนี้ลูก เออมันมีความพิเศษคือ มันจะเขียนแบบนี้ เขียนเป็นกอไก่กับไม้ตกไม้ไต่ครูนะคะกอไก่กับไม้ไต่ครูมาจากคำว่ากอเกาะเกาะไม้โทก็นะคะเวลาเขียนเขียนอย่างนี้ค่ะกอไก่ ยุบมาไม่เหลือสระอเลยไม่มีรูปไม้เอกไม้โทด้วยนะคะไม่มีรูปไม้โทด้วยกลายเป็นไม้ไต่คูนะคะก็อ่านว่าก็ ฉันก็ชอบเธอฉันก็ไป พ่อก็ไม่พอใจนะคะเป็นคำโบราณนะไม่ค่อยนักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนักเท่าไหร่นะคะแต่ยังมีใช้อยู่นะ ต้องเขียนให้ถูกและอ่านให้ได้นะคะอ่านว่าก็ ก็นะคะ มาดูวิธีเขียนสระออกกันค่ะ อ่ะสระอนะคะอย่างที่รู้กันมีสระเอด้านหน้าพยัญชนะต้นมีสระอาแล้วก็สระอะตามหลังนะคะเวลาเราเขียนนะคะก่อน นะคะตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็นกอไก่ หรืออาจจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะขอไข่ขอควายแล้วก็พยัญชนะต้นไปมีสระเอด้านหน้าแล้วต่อด้วยสระ ก็เคยเขียนแล้วเนาะสระอา แล้วก็ต้องมีสระอะด้วยนะลูก ต้องมีสระอาด้วยนะคะ ก็เรียกว่าสระอนะคะอีกทีเขียนด้วยด้านล่างนี้ก็ได้ นะคะตรงกลางตรงเนี้ยจะเป็นพยัญชนะต้นนะคะตัวอะไรก็แล้วแต่คอออกเคาะงอออกเงาะ ก็มีสระอาแล้วก็สระอะนะคะ ไม่มีสระอะได้ไหมไม่มีสระอะไม่ได้นะคะจะกลายเป็นสระเอานะต้องเขียนให้ครบทั้งสระเอสระอาสระอะ ต้องเขียนให้ครบเลยก็เกิดขาดตัวใดตัวหนึ่งไปสระมันจะเปลี่ยนไปนะลูกนะ ต้องอย่าลืมว่ามีครบทั้งสามสระนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านสระออกกันค่ะตามคลิปของครูเลย สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ถึงสระออกกันแล้วนะคะเหมือนที่ต้นคลิปนะคะอธิบายเรื่องสระออกไปแล้วนะคะสระออกเป็นสระที่จำยากนิดนึงก็มีส่วนประกอบของหลายๆสระมารวมกันนะคะมีทั้งสระเอข้างหน้า สระอากับสระอะอยู่ข้างหลังนะคะเอข้างหน้ามากับสระอากับสระอะข้างหลังนะคะมาติดๆกันเลย เรียกว่าสระออกนะคะเป็นเสียงสั้นนะคะเป็นสระเสียงสั้น อ่ะเราลองมาลองสะกดคำกันดูนะคะถ้าเกิดเอาขอไข่กับสระออกก็ขอ ขอออกขอ ขอออกขอนะคะมันอาจจะเฉียวนิดนึงนะขอออกขอ ต่อไปค่ะ ขอหยิบสระออกค่ะหอ หอออกหอ หอออกหอนะคะ ต่อไปถอถุงสระออกค่ะ ถอ ถอออกถอ ถอออกถอ ลองเป็นผอพึ่งสระออกค่ะ หอ หอออกหอ หอออกหอ ปอปลาสระออกค่ะ ปอ ปอออกปอ ปอออกปอ อ่ะกอไก่สระออกค่ะเกาะกอออกเกาะ กอออกเกาะ คอควายสระออกค่ะเคาะคอออกเคาะ คอออกเคาะลอลิงสระออกค่ะ เลาะลอออกเลาะลอออกเลาะ อ่ะเลาะนะคะลอออกเลาะอีกรอบหนึ่ง คอออกเคาะ กอออกเกาะ พออเปาะ หออ เถาะ ถออเถาะ หออเหาะ ขอไข่ค่ะขออ ขอนะคะอ่าแล้วมีความพิเศษอยู่อย่างค่ะสระออกคำสระออกส่วนใหญ่จะไม่มีไม่มีเสียงวรรณยุกต์เพี้ยนเอ่อผันวรรณยุกต์ไม่ค่อยได้นะคะเสียงมันสั้นแต่มีอยู่คำนึงค่ะ
เอาไปซื้อดอกไม้อะไรให้ ใครใครที่เขาได้รับ
คำนี้ค่ะกอ
รับไอ้
ออกกอ
อะไรวันพ่อ พ่อดีเด่นน่ะ
ที่จะเป็นยังไงที่แม่มันดู
เกาะไม่โทก็
มันดู
ฮะ
ที่แม่
กอ
เปล่าแกแก
ออกเกาะเกาะไม่โทก็
แกรับตังค์แกทั้งหมดแต่แกกับพี่
กอออกเกาะเกาะไม่โทก็แต่ไม่ได้เขียนอย่างนี้นะคะคำว่าก็คำว่าก็ไม่เขียนอย่างนี้นะ
แกตังค์ให้ จะไปพรุ่งนี้แปดโมง
ไม่ใช่เขียนกอออกเกาะเกาะไม่โทก็เวลามันมีไม้โทปุ๊บสระออก
เราก็เลยบอกว่าลูกขอว่าลูกขึ้นก่อนก็เลย
อืม
มีไม้โทปุ๊บ
อ๋อเขามีงานพ่อดีเด่นประจำ
มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะเด็กนักเรียน
เออ
ใครได้
จะร้องอ๋อเลย
อนัทศรีสวัสดิ์ก็บอกพี่ชายคุณอมรน่ะ
อ๋อ อ๋อคุณอนัท
เรายังจำหน้ากัน
เขาเป็นกรรมการสถานศึกษาเรานี่แหละ
อ๋อเหรอ
ที่แกจะแต่งตัวเหมือนพวกครูสอนศาสนา แกมาประชุมทุกครั้งแหละอนัทศรีสวัสดิ์
คำนี้ค่ะ มีกอไก่นะคะกอไก่กับไม้ไต่คูด้านบนนะคะออกเสียงว่าก็ กอออกเกาะเกาะไม่โทก็คำนี้อ่านว่าก็นะคะเป็นสระออกเสียงเออผันด้วยไม้โทกอเกาะเกาะโทก็แต่เวลาผันด้วยไม้โทปุ๊บไม้โทก็หายไปสระออกก็หายไปเหลือเป็นไม้ไต่คูแทนนะคะเราจะเจอคำนี้ในประโยคเช่น ฉันก็ชอบนะ ฉันก็ไป แบบนี้ค่ะเป็นคำเสริมนะคะคำว่าก็เราจะได้ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราลองไปอ่านคำบนกระดานดำกันต่อนะคะ อ่านะคะ ขอครูขยับกล้องนิดนึง อ่ะ คำบนกระดานดำนะคะอ่านครั้งหนึ่งนะคะอ่านแบบสะกดคำครั้งหนึ่งแล้วก็อ่านเป็นคำอีกครั้งนะคะอ่ะครั้งแรกเราจะสะกดคำกันก่อนนะคะเกาะ กอออกเกาะ บอกบอออกบอกดอดอออกดอ เงาะ งอออกเงาะ เคาะคอออกเคาะ เยาะยอออกเยาะ เมาะมอออกเมาะ สอเสือสระออนะคะ สอสอออกสอนี่นะคะอันนี้เสียงต้องยากยากสอออกสอนะคะ ถอ ถอออกถอ ชอ ชอออกชอ ก็ กอออกเกาะเกาะไม่โทก็นะคะกอออกเกาะเกาะไม่โทก็ ลดลงนะคะ อ่ะปีถอปออี
ปี หอออกถอ ปีเถาะ ละเงาะลอละงอออกเงาะละเงาะ เสาะหาสอออกเสาะหออาหาเสาะหา ทะเลาะทออะทะลอออกเลาะทะเลาะ แบบอกบอแอแบ บอออกบอกแบบอก เจาะรูจอออกเจาะรออูรูเจาะรู เคาะฝาคอออกเคาะฝออาฝาเคาะฝา พาเหาะพออาพาหอออกเหาะพาเหาะ เกาะขา กอออกเกาะหออาขาเกาะขา แม่ซื้อเงาะมอแอแม่แม่ไม่เอกแม่ ซออือซือซือไม่โทซื้อ งอออกเงาะแม่ซื้อเงาะ เขาก็รู้นะคะเขาคำนี้ยังไม่เคยอ่านสระเอานะยังไม่เคยเรียนเดี๋ยวเราจะลองหัดอ่านดูขอเอาเขา กอออกเกาะเกาะไม่โทก็รออูรูรูไม่โทรู้เขาก็รู้ พี่ขาดอกปออีพีพีไม่เอกพี่หออาขาดอออกดอกพี่ขาดอกนะคะที่อ่านเป็นคำนะคะอ่านแบบสะกดคำเพื่อให้นักเรียนรู้ที่มาที่ไปของเสียงนะคะแต่สำคัญที่สุดคือเราต้องอ่านเป็นคำให้ได้นะคะต้องสะกดเร็วๆเห็นปุ๊บอ่านได้ปั๊บเลยอย่างนั้นเรียกว่าอ่านเก่งอ่านคล่องนะคะโดยไม่ต้องสะกดคำโดยเฉพาะคำว่าก็อย่างเงี้ยเจอไม่ต้องสะกดค่ะให้รู้เลยว่าเนี้ยออกเสียงก็นะคะแล้วก็คำที่อ่านเนี่ยก็ดูในแบบฝึกหัดไปด้วยนะมันอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะ อ่าอีกทีหนึ่งอ่านเป็นคำนะคะ เกาะ เบาะ ดอก เงาะ เพาะ เยาะ เมาะ เสาะ เถาะ เฉาะ ก็ ตีเถาะ ละเมาะ เสาะหา ทะเลาะ แบเบาะ เจาะรู เคาะฝา พาเหาะ เกาะขา แม่ซื้อเงาะ เขาก็รู้ พี่ขาดอกนะคะ อ่านซ้ำหลายๆรอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเวลาเหลือเอากอ บอ ดอ เงาะ เคาะ เยาะเงาะ สอ เถาะ เถาะ ก็ ตีเถาะละเมาะสอหา ทะเลาะ แบเบาะ เจาะรูเคาะฝา พาเหาะเกาะขา แม่ซื้อเงาะเขาก็รู้พี่ขาดอกนะคะอ่านซ้ำหลายๆครั้งนะคะเดี๋ยวการคัดลายมือสระออกเดี๋ยวครูอัดคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาถึงการคัดลายมือนะคะ ครูไม่ได้อัดเป็นคลิปนะ แต่ครูจะอธิบายในนี้เลย เขียนแล้วมันใช้พื้นที่เยอะ เพราะมันมีสามสระรวมกันในสระเดียวนะคะ ทั้งสระเอ สระอา สระอะนะคะ ในสระเดียวกันนะมันมี เอ อาร์ อะนะคะ ออกเสียงว่าอเนี่ย เวลาเขียนนักเรียนจะสังเกตว่า เอ่อบรรทัดหนึ่งมันเขียนได้ไม่ครบห้าคำเหมือนที่ในแบบฝึกหัดหรอก มันจะเขียนได้แค่สี่คำแบบของครูเนี่ยนะคะคำแรกเราเขียนกอเกาะไปนะคะ เว้นสองก็บอก เว้นสองก็ดอก แล้วก็เว้นสองก็เงาะ แล้วคำว่าเคาะเนี่ยพื้นที่มันไม่พอใช่ไหมคะ เราก็มาขึ้นบรรทัดใหม่ นักเรียนก็เขียนเรียงกันไปตาม แบบอ่านนะคะ แบบฝึกอ่านที่ครูให้ไป นะคะ มันเขียนไม่พอก็ตัดขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญแต่ละบรรทัดนะคะ แต่ละคำเนี่ยวรรคของมันต้องตรงกัน วรรคของมันก็ตรงกันเห็นไหมคะ จัดหน้ากระดาษให้สวยค่ะ พยายามจัดหน้ากระดาษให้สวยให้เว้นวรรคมันเท่ากันเสมอกัน เวลาอ่านแล้วมันก็สบายตานะคะ มันสบายตาดี เขียนผิดก็ค่อยๆลบค่ะ แก้ไขได้ อย่าเขียนใหญ่จนเกินไปนะคะ อย่าเขียนใหญ่ ถึงสระออกมันจะ มีหลายสระรวมกัน ก็อย่าเขียนสักกว้างมากนะคะ ก็ไม่เกินเนี่ยประมาณเนี้ยแหละค่ะ ประมาณแบบนี้แหละนะ นักเรียนลองสังเกตของครู อย่างบรรทัดสุดท้ายเนี่ยแม่ซื้อเงาะแล้วมันเกินมาเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเขียน ช่องที่สองเนี่ยเราก็ทิ้งไปเลย แล้วก็มาขยับเป็นช่องที่สามให้มันตรงกันนะคะ ตรงกันทุกแถวเลย แล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อย ส่งงานครูจะได้รู้ว่าใครส่ง มีหลายคนนะคะที่หลงลืมเขียนชื่อเวลาส่งงานแล้วครูก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะค่ะลองเขียนดูหลายคนเขียนได้สวยกว่าครูอีกนะคะ ก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆนะคะ จะได้เขียนคล่องๆ เขียนสวยๆนะคะสำหรับคลิปสระออก นะคะ เป็นการฝึกอ่านครั้งแรกเนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ